สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันนะคะ เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันในหัวข้อที่ว่า ใครกันที่กำลังจับตาดูคุณอยู่ ใครกันที่กำลังจับตาคอยสอดส่องดูชีวิตของคุณอยู่ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อิติอรหัง ทิพพจักขุ วิโส ทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุ วิโสทายิ คนที่กำลังจับตาดูคุณอยู่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย เป็นแถวแรกเนี่ย เป็นสาวสวยนะ เนี่ย เป็นสาวสวย มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งอ่ะ เหมือนกับว่าเขาจับตาดูคุณอยู่จากที่ไกลๆ เหมือนเขาอยู่บนบอลลูน แล้วก็มองมายังปราสาทญี่ปุ่น เขาแค่พยายามดูว่า คุณมีรายได้เยอะไหม มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งอ่ะ มีผู้หญิงสวยๆอยู่คนหนึ่ง เขาจับตาดูคุณจากที่ไกลๆว่า เออ ตัวคุณเนี่ย หารายได้มีเงินยังไง แล้วก็มีเป็นพระด้วยนะ เป็นพระ แล้วก็เป็นพวกข้าราชการ เหมือนเขาดูอยู่ว่าคุณน่ะ เป็นพระกับข้าราชการเขากำลังดูอยู่ว่าตอนเนี้ยคุณกำลังมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ส่วนใหญ่อ่ะ คนเหล่านี้เหมือนอยากจะคุยกับคุณ เนี่ยเป็น ไรเตอร์เนี่ย เนี่ยเหมือนเขาอยากจะ โทรมาหา ส่งข้อความมาหา คือคนเหล่านี้คือเขาอยากจะส่งข้อความมาหาคุณ แล้วก็มี มีเป็นพวกหมอดูอ่ะ เป็น มีเป็นพวกหมอดูแล้วก็พวกที่เป็น นักเขียน มีหมอดูมีเป็น คนที่เป็นนักเขียนน่ะ เหมือนเขาหาเรื่องจ้องจับผิดคุณอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไร อาจารย์เอ๋ก็ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไร เขาถึงหาเรื่องจ้อง จับผิดคุณ หาเรื่องจ้อง เล่นงานคุณ เราก็มาดูกันต่อนะคะ มีเรื่องเงินมาเกี่ยวด้วยนะเนี่ย แล้วก็มีเค้ก Construction ช่าง ช่างซ่อม ช่างไฟ ช่างแอร์ ช่างก่อสร้าง เอ้า มี มีคนที่ทำงาน มันมีคนที่ทำงานเป็นพวกไอเนี่ย ช่างไฟฟ้า ช่างแอร์ ช่างประปา ช่างไฟฟ้า ช่างแอร์ ช่างประปา ช่างก่อสร้าง เหมือนเขาอาจจะอยากยืมเงินคุณนะ ก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนเขา อาจจะแบบ อาจจะอยากให้คุณลดน้ำหนักอะไรก็ได้นะ เออ อยากให้ลดน้ำหนัก มี มีเป็นนักมวย มีเดวิล มีคนอยากเอาชนะคุณ แต่คุณน่ะ อันเนี้ยเป็นนักบวชนะ เป็นไพ่ เนี่ย นักบวช นักบวชในศาสนาพุทธ มีคนที่ อยากจะเอาชนะคุณ แต่เขาก็ ทำอะไรไม่ได้ ก็ช่างมัน เราก็มาดูสรุปนะ คุณคือเดอะสตาร์ คุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณน่ะเป็นเดอะสตาร์ นั่นแปลว่า คุณเป็นคนที่หน้าตาดีมาก เป็นคนที่เดอะสตาร์ก็พวกดารานักร้องนายแบบนางแบบ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง คุณอาจจะไม่ใช่คนสวยก็ได้ ดาราที่เล่นเป็นนางเอกสมัยเนี้ยบางคนน่ะ เอว่าขี้เหร่นะ แต่ว่าแม่งได้ แต่มันก็ได้เป็นนางเอกมาตั้งหลายเรื่องว่ะ สมัยก่อนน่ะ คนที่จะเป็นนางเอกอ่ะ มันต้องสวย แต่เดี๋ยวเนี้ย เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้มันได้เป็นนางเอกได้ไงวะ หน้าตาเหมือนแม่ค้าขายผัดไทยอะไรประมาณเนี้ย คือเอาเป็นว่า คุณน่ะเป็นคนมีชื่อเสียง คุณอาจจะไม่ใช่คนที่สวยมากอ่ะ คุณอาจจะไม่ใช่สาวงาม ไม่ใช่คนสวย แต่คุณเป็นคนมีชื่อเสียง คุณมีเป้าหมายของคุณ เหมือนคุณน่ะอยากจะได้เงินก้อนหนึ่ง ก้อนเล็กๆ แต่ไม่รู้ทำไมอ่ะ มันมีอุปสรรคอ่ะ มันไม่ใช่ได้มาโดยง่ายว่ะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ เป็นคนมีหนี้สิน เป็นผู้แบกหามอ่ะ มีปัญหาอะไรพวกนี้เยอะ แล้วก็มีไพ่เดวิลขึ้นอีกแล้ว เหมือนกับว่าคุณน่ะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนไม่ดี หรือ โดนหลอกล่อให้ไปทำงานที่ผิด เก้าดาบ เหมือนคุณมีความทุกข์อ่ะ แต่คุณน่ะเป็นคนที่มีแพลนนะ เนี่ยคุณมีแผนที่ คุณเป็นคนที่ มีเป้าหมาย คุณจะได้รับการสนับสนุนจาก เพื่อน คนที่จะสนับสนุนคุณก็มีนะ มี คนที่จะสนับสนุนคุณก็มี คนที่ กำลังจะสร้างปัญหาหนักๆให้คุณก็มี ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะสำหรับทีมทีมเนี้ย คือเอ๋มองว่าเอ่อคนที่เลือกไพ่แรนดอม ทีมเนี้ย น่าน่าจะเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะ น่าจะเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านการเงิน แล้วตัวคุณเองอ่ะก็อาจจะไปไปมีศัตรูกับคนที่ทำงานในด้านในด้านที่เป็นอาชีพทางด้านพวกครูบาอาจารย์หมอดูด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะระวังตัวเพราะว่า คุณไปมีปัญหากับคนที่ว่าค่อนข้างฉลาด สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ